ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็น ซึ่งชิวหาตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็น ซึ่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็น ซึ่งชิวหาวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็น ซึ่งชิวหาสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็น ซึ่งเวทนา อันเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม ตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมไม่กำหนัดในชิวหา ไม่กำหนัดในรสทั้งหลาย ไม่กำหนัดในชิวหาวิญญาณ ไม่กำหนัดในชิวหาสัมผัส และไม่กำหนัดในเวทนา อันเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้น ไม่กำหนัดแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ไม่ลุ่มหลงแล้ว ตามเห็นอาทีนวะ โทษของสิ่งเหล่านั้นอยู่เนืองเนือง ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป และตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ อันเขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางกาย อันเขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางจิต อันเขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางกาย อันเขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางจิต อันเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางกาย อันเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางจิต อันเขาย่อมละเสียได้ บุคคลนั้น ย่อมเสวยซึ่งความสุขอันเป็นไปทางกายด้วย ซึ่งความสุขอันเป็นไปทางจิตด้วย เมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้ว ทิฏฐิของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของเขา ย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติของเขา ย่อมเป็นสัมมาสติ สมาธิของเขา ย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรม วจีกรรม และอาชีวะของเขา เป็นธรรมบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิมนั่นเทียว ด้วยอาการอย่างนี้แล อัฏฐังคิกมรรคอันเป็นอริยะของเขานั้น ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ เมื่อเขาทำอัฏฐังคิกมรรคอันเป็นอริยะ ให้เจริญด้วยอาการอย่างนี้อยู่ สติปัฏฐานทั้งหลายแม้ทั้งสี่ ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ สัมมัปปธานทั้งหลายแม้ทั้งสี่ ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ อิทธิบาททั้งหลายแม้ทั้งสี่ ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ อินทรีย์ทั้งหลายแม้ทั้งห้า ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ พละทั้งหลายแม้ทั้งห้า ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ โพชฌงค์ทั้งหลายแม้ทั้งเจ็ดย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาของเขานั้น ย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไป บุคคลนั้นย่อมกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย กล่าวคือ อุปทานขันธ์คือรูป อุปทานขันธ์คือเวทนา อุปทานขันธ์คือสัญญา อุปทานขันธ์คือสังขาร อุปทานขันธ์คือวิญญาณ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล ชื่อว่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า อวิชชาด้วย ภวตัณหาด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล ชื่อว่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงละ ด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า สมถะด้วย วิปัสสนาด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล ชื่อว่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า วิชชาด้วย วิมุตติด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล ชื่อว่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง